เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อเฮ้ยเรือบองบินพี่เรือบองบิน
เอาแรงครับ เฮ้ยนี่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 
อะไรอะไรอะไร
เก็บกล่องเก็บกล่องเก็บกล่อง
เฮ้ยคอม เก็บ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 
มันคืออะไรอะ
เฮ้ยเราไอ้นี่มันทำไม
มันทำไม่ได้อะ
อ๋อมันเล่นป่า
ทำไม่ได้อะ
เฮ้ยวิ่งไปทำไมท่าวิ่งมันอยู่แบบเนี้ย
อ้าว ทำไมอะ
<laughs> ดูดิ
ดูแบบเอื่อยเฉื่อยมากเลยอะ
ท่าวิ่งแบบจ็อกกิ้ง
ทำท่ากระโดดเหมือนเมลเลยอะ
เอาจริงไม่สวยอะผ้าคลุมไม่สวยเลย
เมื่อท่าวิ่งอ่ะดูท่าวิ่งเดี๋ยวท่าเดินอ่ะ
ผ้าคลุมไม่สวยเลยอะ
เดี๋ยวค่อยไปแก้แล้วค่อยไปเปลี่ยนวันหยุดแล้วกันวันศุกร์
ไปพี่แบงค์เราจะเสียมินเนี่ยนไม่ได้
ท่าท่าวิ่งเฮี้ยมาก
ลองทายบิกอยู่ในพุ่มนะ
อุ้ยกระตุกเลยคือ skill skill ใหม่คือกระตุกเลยแต่ค่าถ้าควงกระทาคือสวยอยู่เอาเฮ้ยแต่ไม่ได้ห้าบาทอ่ะ
อุ๊ยอุ๊ย
อีนี่ก็ไม่ตอดไม่เติดอะไรเลยขายได้ในตัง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 โชว์เท่แบบปั๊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 บแล้วไอ้ไอ้คนนี้ก็ไม่ไม่ไม่อะไรเลยนะ
พี่แบงค์ฟาร์มจ้าแบงค์ฟาร์มเลยเดี๋ยวผมโซนให้
จบจ้าฉันได้ปลู
นิวระวังนิวนิวนิวไม่โอเคนิวไม่โอเคนิวไม่โอเค
จบจ้าฉันได้ปลูจ้า
โอ้โห
มัน <chuckles> ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้
ขอโทษขอโทษขอโทษหิวไปนิดนึง
น่าจะไม่นิดหรอกดูจากฟังจากเสียงละ
เออไปยืนหน้าป้อมกันเลยอะไม่ต้องกดเกิน
ฟังจากเสียงละ
เออเออเฮ้ยไม่ได้เลยนะอย่าอย่าตายนะมันเคลมจะได้นะ
บอกตัวเองเหอะสวยอยู่นะสกิไอตัวละครอะเอฟฟงเอฟเฟกอะแต่ถ้าเดินถ้าเดินแอบแปลกๆหน่อยโอ้ย
มีอ้อมหลังมาได้ไหม
ขอเนี้ยไปวอร์ดสักครู่นะจ๊ะพี่แบงค์นะฉันเป็นห่วงกลับมา
โอ้ยชามนาเยอะมากต่อทีเดียวเองจะหมดแล้ว
อืมมันใช้ไม่น่าเยอะ
ลองนะหมีเอ้าทำไมไปโผล่นู่นแล้ว
skill อะไรเนี่ย skill ไปไหนเนี่ย
นิวไล่นิวไล่
มันก็ดีกว่าลุงใส่กางเกงในอ่ะก็คือ
อย่ามาห้าวกับกูนะ
จะซื้อไหมครับ
ไม่ซื้อ
รอ final ก่อน
โอ้ยน้ำกินอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
กินสลัดโร
นิวมาเร็วป่าอยู่บน
เฮ้ยสลัดโลว่ะรักสุขภาพสุด
เจ๊ทำอะไรอ่ะ
ๆนี่ผมก็กินอ่า อกไก่หม้อทอดนะครับ
อืม
นะ
แต่ดี
เจ๊เจ๊ทำอะไร
เฮ้ยทำไม มันทำอะไรเราเราไม่ได้หรอก
โอ้ อ่ะ โอ้โหตัวเบลเลอร์นึกว่ามาทำอะไรมาเต้น
ร่างไหนดีนะ
คุณว่ามันทำมาทำอะไรมาเต้นเฉยๆเนี่ยนะ มังกรนะตัวถัดไป อันนี้คืออะไรอ่ะ มังกรสายตีมามังกรสายตีวะ
ก็สายตี้ไง
สายตี้สายตี้
ก็ปาร์ตี้
วู้ฮู้
นิวอย่าเข้าใกล้ทาริก
มาดิ โอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ๊ย
อินฟอโน
หายนะกลางหายเมลเมลเมลอ๋อยังอยู่
เจ็บไปไตหนู
ยอมไปไหนเลยอีดอกนี่
ว้าย
นิว เข้าไปทำไมออกมา
แรงมันอ้อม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 
มันจะเอามังกร
ไม่เดี๋ยวจะไม่ให้มัน ไม่ทันแล้ว
กำลังไป
เสียดายอะ
โอ้ยขอโทษ กลับมาดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อาร์ตี้ไม่ช่วยเหรอ
ช่วยอะไรเหรอไม่มีตัวเบลเลอร์
เฮ้ยชาร์จเต้นได้ด้วย เฮ้ยมีวิ่งไวเฮ้ยมีอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมด
ใช่มังกรสายตี
แมวแมว
เยอะเลยงงหมดแล้ว
เอาเลยคุณนิวเมลเฟดแล้วเอาเลยวิ่ง
ว้าว
ลาดมาก
แน่นอน อาร์ตี้ทำไมป้อมยังใสอยู่เลยอะ
ก็ไม่ได้ตีเลยอีนี่ไม่ไปไหนเลย เฮ้ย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 
ระวังมันใช้ชีวิตสู้แมวไม่ได้หรอก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยวูนวูนวูนอะไรไม่รู้
ลงชัดดาวเลยไม่นะ
เอ้ยอันนี้คือวิ่งเอาวูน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 
ตื่นเต้นมากดูดิ เอฟเฟกต์วิ่งอย่างน่ารักเลย อืม
มีที่ว่างให้ผมไหมครับ
นี่ครับ
โอ้แล้วซูมอ้าว
โอ้โฮ พี่แบงค์
ไปเถอะ
ลาก่อน
เล่นด้วยจังเลยครับ
รอสักครู่นะครับ
กลับบ้านกันเถอะนะ
ก็ใช่
อยู่บ้านนะครับอยู่ข้างล่าง
โอ้โฮเย้ย แล้ว Teemo คือยังไง
ผมมาขึ้นชั้น
Teemo นี่เลยเหรอ?
พี่ไม่เข้าใจด้วยผมอยู่ชั้นล่างห้องผมอยู่ชั้นแปดอ่ะ
อุ๊ย ว้าย
ไม่โกหกไงแต่อยู่ชั้นล่างจริงๆแหละเขาเล่นระบองอ่ะ
คุณล็อกต่อ พี่เอง
เรียนแครี่ไปเล่น
ฮับปึ้ง
อุ๊ย แรงมาก
เขาเอาคอนเทนต์ไง
หมีหมีหมี
เอาคอนเทนต์บ้างแบบ
อือหือ
อู้นี่นี่จะตังด้วยวูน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 ว้ายมีเมียเกาะหัว
โอ้โฮ
ไม่นะอ่ะ
โอ้โฮ
อีเมลมาชุดตอนนั้นเลย
ไม่กองหัว
<laughs> วิ่งไวเกิน
คือห้าวมาก คือห้าวมาก
แล้วเมลแรงชิบหายเลย <laughs> เฮ้ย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 
Teleport ว่ะ
ระวังให้บ้าง
เฮ้ย อ้าว ไอ้เหี้ยเอ๊ย ติด stun
โอ้ จบแล้ว
โอ๊ย ไม่ได้อีกกู
ไม่ได้ไม่ได้เร็วมันดูเลือด
มาดิ
อ๋อ
อ้าว กลับไปทำไม
วู้ฮู้
นี่ skill มั่วมาก
พัดลมตัวเล็กไปไหนอะ
เอานี่ skill แบบมั่วสุดๆแต่ก็ทำได้
โอ้โฮ ไม่นะ โอ๊ย ลืมตัดเลือดอะ ขอโทษ
ทาริกทาริกทาริกฮึบฮึบอุ้ยโดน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 เปี้ยงเปี้ยงอ่าโอ้ยไอ้นี่ไม่รู้เอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งบวกนะขอดันบ้านกันบ้านหน่อย
โอ้โฮ พี่แบงค์
ยังอยู่สี่ปะอยู่ห้าปะ
โอ๊ย
อยู่ อยู่ครบ อยู่ครบ
โอเคผมจะตีบ้าน
หมียังเก็บดอกไม้อยู่ ตีบ้านเลย อยู่ สี่ ตัวอยู่
โอ้โฮ Teemo ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ?
สี่ตัว
มันเล่นสายตีคนนิ้ว
นิวไม่ต้องไปให้มันสกิลโป๊กก็ได้นะ โยนห่าง ๆ อย่างห่วง ๆ ก็พอ
ตีบ้านจ้าตีบ้านจ้าดอกไม้เอาไปเลยตีบ้านจ้า
คือ Teemo ทำไม่ได้เลยเหรอ? อาพี่ตีไปเลย
ไปละจ้า
ตัดเลือดให้แล้วทีนี้
โอ้ย
น่าสู้หมีได้แล้วแหละตัดเลือดให้แล้ว
ซุ่ม teleport ไม่ต้องเอาเหลือเพราะวิ่งไวมาก
หมีมาบนละ
มาช่วยละมาช่วยหน่อยครับมาช่วยหน่อยครับมาช่วยหน่อยครับ
มา
มาบนหน่อยครับ
กับ มาช่วยกันหน่อยครับ
ไปเลย โอ้โหเกือบโดน ว้า
สวย
หมีกำลังลงล่างนะ หมีกำลังลงไป
เออ
ไม่กลัวไม่กลัวดาเลีย stack เต็มพี่
หมีอยู่นี่
ไม่กลัวไม่กลัวไปไป
เอาบอลได้เนี่ย
เฮ้ย
ไม่ตาย
ไม่โดนได้ไงอ่ะมาก่อน
มันมันมันโล่มัน มันโล่ไงมันก็เลยไม่โดนเอ่อ damage
หงุดหงิดหงุดหงิดหงุดหงิดมาก เราก็คือเห้ามากอะตีก็คือ
เอาเลอบองเนาะ
มาอยู่เนี่ยมาดิ
เอาเหี้ยล็อก ปึ้ง กูพุ่งตามเลย
ก็ดักรอแล้วตรงนี้ ไปละ
ไป คุณนิว
เฮ้ยไปหมดแล้วเหรอ
เออเขาจะไปเอามังกร
ไปด้วยไป ด้วยไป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 ด้วย ไม่น่ารอด
เฮ้ยเมใจ นี่ เมใจทำงานครับ
เราไปเราไปนิว
เอาได้ไหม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 
เราไปกันเราไป
ได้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 ไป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 
warp ดัก warp ดักผม warp ดักหน้ามันคงไม่เห็น
หมีมาทางนี้สิ
ปั๊บ เอามันเห็นแล้ว โอ้ย <laughs> พี่พี่ถอย พี่ถอย โอ้อีเมลทำลิสต์อีกแล้วเอ้ย สวย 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 สวย
โอ้ แปดไม่ทัน
โอ้ยกูตายอ่ะ
หุ้ยแฟดเลย อีเมลทำลิสต์อีห่าเอ้ยสองรอบนะ
เมียวน่ารำคาญมาก
โอ้ย
อ้าวดาเลียสอะไรอ่ะ
เด้งเลือด โดนเด้งเลือด
โอ้โหดาเลียสกูไม่ได้เลยยัง
มา ไม่มี skill ulti ป่ะ
มาแล้วมาแล้ว
อาชีไม่ออกเคียววอร์ดเล่นเลอบองไม่ออกเคียววอร์ด
เกิดแล้วเรียกผมด้วยนะครับพี่ชาย
โอ้โห พี่แบ๊ก
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวยเลยสวยเลย อะไรอ่ะ
โอ้โฮ
แต่จัดการให้จัดการให้อีเนี่ย
โอ้ไม่โดน
เมล สกิล สาม ทีเดียวตายเลย
นี่กูจัดการให้ พออีนางเนี่ยละปลาลาแล้วผมมาแซ่แซ่มึงเต็มปลาลาแล้วอีดอก
เออสวย
จับฮะอุ๊ยอุ๊ยไม่เอาคุณนิวไม่เอา ออกมามีโยนี่
โยเนะมา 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 ถอย แยก แยกเลย แยกเลย แยกเลย
เชี่ย แล้วจะเดินตามคนไปอะไรอย่างนี้
ได้เหรอ ทีโม่
อุ้ยอยากได้อ่ะอยาก ไม่เอาเดี๋ยว เฮ้ยหมี ฮึบ ฮึบ เอ้า <laughs> ลูกกระสุนมาจากไหนวะ โอ้
อุ้ย
ฆ่า ๆ ๆ ๆ
เคลินเคลิน
ผ่าน โอ้ย หมีโดนใส่ตลอดเลย
ไม่ตายหรอก
โอ้โห ทีโม่ไม่มาช่วยเลยทีโม่ไม่เข้าไฟเลยอ่ะ
ทำ ทำถูกแล้ว อย่าให้มันกลับ ช็อตเดียวตายพี่ว่า
นี่ขาตัดเลือดนะยังไม่ได้เลยอ่ะ
อุ้ย
ตัดเลือดเลยยังเอาไม่ลงเลยอ่ะ
ว้าย
หมู อืม
ครับ โอ้โหมันแฟดเลย
ไอ้สัตว์
ไม่เป็นไรไม่ได้
โหดมาก
ไม่ได้ไม่ได้มังกรกูได้บ้างก็ได้
เฮ้ยมังกรแต่ว่าเราได้บ้านมันมันกลับมันกลับไม่อย่างนั้นมันเอา
ไอ้แฟลช
ไม่เอาหรอก
เอาบ้านดิเอาบ้านดิเอาบ้านดิ
เฮ้ยกูว่ะ
เอาบ้านเร็ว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 
ตีตีตีบ้าบ้า
มันเลือกอะไรมันเลือกอะไร แพ้ไปเหอะแพ้ไปเหอะไอหมีโอ้โหไอหน้าหมีเอ้ย
เอามังกรไปเลยจ้า เลือก เลือกได้ดีมากหมี
สวัสดีครับคุณใจใด
ทำไมมันประมาท
เป็นไง
จะได้มาด้วยกันไหม
โม่อย่าง
คือติ๊งตองมาก
อุ้ยทีโม่
แล้วไง
เออ
เก่งมากเก่งมาก แกทำดีมากตีมูล